โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับผม พบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ ตอนนี้นะครับแอดมินอยู่ที่ Facebook Fanpage สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด เขาบอกว่าเช็คใหม่นะครับ กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ยังมีลุ้นได้รับ ห้าพัน บาทเกี่ยวกับเงินเยียวยาโควิด สองพันสิบเก้า ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวแอดมินก็จะเปิดเป็นคลิปให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ไปกันเลย
ข่าวดีนาทีเดียว คลังตรวจสอบใหม่ ผู้ที่เคยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ยังมีลุ้นรับเงิน ห้าพัน บาท ใครผ่านเกณฑ์จะได้เงินวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ สำหรับกลุ่มที่ได้รับแจ้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรแล้ว ล่าสุดทางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งข้อมูลมีความคลาดเคลื่อนไปจากเดิมจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่น คน ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบใหม่ทั้งหมดนะครับ และหากว่าท่านใดผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
โอเคครับ ก็เป็น ข่าวดีนาทีเดียวจริงๆนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถลุ้นวันที่ ยี่สิบ ได้อีก เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบน่ะ ถ้าเขาตรวจสอบแล้ว ท่านผ่านนะครับ ก็จะได้รับเงินเยียวยา ก็ต้องรอลุ้นนะครับ สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ก็ แอดมินเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook Fanpage นะครับ กลุ่มสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆ จะเข้ามาดูข่าวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชม ที่แหล่งที่มาของข่าวนะครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล เป็นแค่สื่อกลางนะครับ ที่นำเพื่อนๆมาพบกับข่าวนี้เท่านั้น คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตาม อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไป วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับผม